ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกียวรถบ้านนะครับ วันนี้ก็มีรถมือสองราคาถูกมานำเสนอนะครับ วันนี้มีเข้ามาด้วยกันสี่คันนะครับ ราคาหลักหมื่นทั้งนั้นเลย คันแรกนะก็เป็นวีโก้ปี ศูนย์หก นะครับ เครื่อง สองพันห้า อินเตอร์คูลเลอร์ คันนี้ก็ได้ภายในกระจกไฟฟ้า พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ อันนี้ก็ภายในก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ อันนี้ก็เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับผม อันนี้ก็ได้คานเดิมนะครับ ตัว R เดิม ซุ้มซอกเป็น อาร์ เดิม ฝาโปร่งเดิมนะครับ คานหน้าตัวเลขเดิม คานฝั่งซ้ายตัว L เดิม แผ่นเพจเดิม ซุ้มซอกเดิมนะครับคันนี้ มาดู ลายเหล็กวัดไม่มีนะครับ เครื่องดีครับคันนี้ เสียงนิ่มๆเลย เครื่องดีแอร์เย็น ขับใช้งานปกติครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกัน คันนี้ก็จะมีสีสันก็ตามสภาพนะครับคันนี้ คันนี้ได้ยางใหม่ปียี่สิบสามใช้งานได้ปกติ สีสันอาจจะไม่สวยแต่ราคาถูกนะครับนี้ คันนี้เปิดราคาที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มีเล่มชุดโอนครบรถบ้านคันนี้ ภาษีปีหกหก จะเป็นรถรับส่งนักเรียนนะครับ มีหลังคา มีเบาะครบ
Wow.
ไปดูเบาะเบาะวีโก้ด้านหลัง นี่นะครับ เป็น จะไปวิ่งนักเรียนก็ได้ ได้อาชีพด้วย คันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาท มีเบาะ มีบันไดครบนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์ ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี นะครับ ปี สองพันสาม เครื่อง สองพันห้า ความเร็ว ดูภายในกันครับ วันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย power ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ดูห้องเครื่องครับ คานเดิมนะครับ ฝาโปร่งเดิม เครื่องของมันเร็วนะครับ คันนี้จะมีเสียงเครื่องดังนิดหน่อยนะครับ ก็ไปแก้ไขเอา อันนี้ขายให้ถูกๆ อันนี้ก็ ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ มาดูคันต่อไปเป็น นิสสันฟรอนเทีย แซด ดี สามศูนย์ นะครับ ชมภายในกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้า คันนี้ภายในสวยเลย คันนี้พวงมาลัย power เครื่องดีนะครับ อันนี้ไมค์ใช้ได้ปกตินะครับ ไมค์ไม่เสียนะครับ ดูภายในหน่อย อันนี้ก็แอร์เย็น แอร์เย็นทุกคันครับผม รถหลักหมื่น เดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน อันนี้ก็คานหน้าเดิมนะครับ เครื่องก็เดิมๆเลย คันนี้ขายถูกๆครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับ รถปี สองพันห้า สุดท้ายก็เป็นไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี นะครับ เครื่อง สองพันห้า เหมือนกัน ขับมันเร็ว อันนี้ก็กระจกไฟฟ้า อันนี้ภายในสวย เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ สีสันสวย อันนี้ก็เปิดราคาไม่แพงครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับคันนี้ สตาร์ททีเดียวติด เครื่องดีแอร์เย็น มาดูห้องเครื่องกันครับ อันนี้ก็ได้หน้าเดิมคานเดิมนะครับ ตัวเลขอยู่ครบ ฝาโปรงเดิม แผ่นเพจเดิมปี ศูนย์สาม เครื่องก็ไม่เร็ว เครื่องก็ไม่มีไอไม่มีดันนะครับ แต่มืดนิดนึงครับวันนี้เพิ่งล้างเสร็จสี่คันเลยครับ ครับ สนใจคันไหนก็ ทักแชทมาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ หรือ รายละเอียดเพิ่มเติมโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม สี่ หนึ่ง เกียวรถบ้านอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปนำเสนอรถ <coughs> มือสองราคาถูกราคาหลักหมื่นไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ